ช็อกวงการลูกหนังมาราโดนาเสียชีวิตในวัย หกสิบ ปี ข่าวช็อกวงการลูกหนังเมื่อดิเอโกมาราโดนาตำนานนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายตามรายงานจากสื่ออาร์เจนตินา ทั้งนี้มาราโดน่าในวัย หกสิบ ปีมีภาวะหัวใจหยุดเต้นที่บ้านของตัวเองเมื่อวันพุธที่ผ่านมาในก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมาสำหรับดิเอโกมาราโดน่าเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นเจ้าของลูกยิงนักหัตถ์พระเจ้าหรือ Hand of God ในเกมฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่อาร์เจนตินาชนะอังกฤษ สองศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายก่อนที่จะนำทีมฟ้าขาวคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนั้นมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นตำนานลูกหนังคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับดิเอโกมาราโดน่านะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดต